แล้วเราจะเข้าดาวกันแล้วนะครับตอนนี้กี่โมงแล้ว้แล้อีกนาทีเดียวรับอีกนา่งทีเดียวขอใหู้้เนเก่งมาขอบคุณคนรับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ชมที่มาในวันนี้นะครับขอในวาระิีถปีใหม่นะครับขเก้านปีใหม่แล้วี่ส ท่ันดีมาเนยครับผมสวัสดีใหม่ครับทุกทุกคนนะครับขอให้เ่าได้รวยใด้ถูกหวยทเรื่นีๆเลยทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับที่สิ่งใดสนใจปรารถนานะครับทุกคนเลยนะครับครับผมต้องขอให้ทุกมากครับสุขภาพร่าางกยแข็งแรงนะครับมีแรงสูงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปครับผมครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีสุขภาพแข็งแรงได้ทาอะไรก็ต่อใครแล้วก็รักสมุดปรารถนาแล้วกันนะครับ พวกเราที่นี่นะครับโออีปีะกาครับมสูมากเลยชดนี้พกเราือที่ท่านเรไปเลยครับผมขอบคุณมาครับในวาระดีปีใหม่นะครับต้งขอนะครับอขอขอขอ้านเวลาปีา